องค์การอนามัยโลกระบุการบังคับใช้กฎหมายจราจรในไทยเป็นปัญหาสำคัญค่ะที่นำไปสู่ความสูญเสียจากอุบัติเหตุทางถนนจำนวนมากทั้งการจำกัดความเร็วการไม่คาดเข็มขัดสวมหมวกนิรภัยและการเอาจริงจังกับการตรวจจับผู้ขับขี่เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ การประชุมเชิงปฏิบัติการพลังเครือข่ายเพื่อขับเคลื่อนทศวรรษแห่งความปลอดภัยทางถนนนางสาวโฮยองคิมตัวแทนองค์การอนามัยโลกประจำประเทศไทยยอมรับว่าไทยเป็นประเทศที่มีมาตรการป้องกันอุบัติเหตุที่ดีประเทศหนึ่งในภูมิภาคเดียวกันแต่การบังคับใช้นั้นยังเป็นปัญหาสำคัญค่ะ จากการศึกษาของ ดับเบิลยู เอช โอ ถึงสถานการณ์ความปลอดภัยทางถนนในไทยพบข้อมูลน่าเป็นห่วงคือมาตรการจำกัดความเร็วภายในชุมชนซึ่งระบุไว้ที่ แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงมีผู้ปฏิบัติตามน้อยมากการคาดเข็มขัดนิรภัยมีผู้ปฏิบัติตามร้อยละ ห้าสิบหก แต่กฎหมายยังไม่ครอบคลุมไปถึงผู้โดยสารเบาะหลังจึงมีเพียงร้อยละสามที่ปฏิบัติตามและไม่มีข้อปฏิบัติในการคาดเข็มขัดนิรภัยสำหรับเด็ก สำหรับการสวมหมวกนิรภัยสามารถบังคับใช้ได้เพียงร้อยละ ยี่สิบเจ็ด เท่านั้นขณะที่การตั้งด่านตรวจแอลกอฮอล์ยังคงต้องเอาจริงเอาจังให้มากขึ้น ประธานคณะทำงานสนับสนุนการป้องกันอุบัติเหตุจราจรระดับจังหวัดหรือสอจรบอกว่าข้อมูลจากองค์การอนามัยโลกสะท้อนถึงความไม่เอาจริงเอาจังในการขับเคลื่อนมาตรการที่ไทยจะก้าวเข้าสู่ทศวรรษแห่งความปลอดภัยทางถนนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนื่องจากการไม่เคารพกฎจราจรและจิตสำนึกของผู้ใช้รถใช้ถนน
นี่ก็เนื่องจากว่าสภาพของถนนที่ดีขึ้นรถที่ออกมาขับขี่บนท้องถนนมากขึ้นนะฮะแล้วก็คนที่ยังไม่เข้าใจถึงกฎถึงระเบียบหรือมาตรการต่างๆที่ยังไม่เข้มข้นพอเนี่ยจะเป็นผลทำให้เกิด อุบัติเหตุและความสูญเสียมากกว่านี้
คณะทำงานสอจรยังเรียกร้องให้ภาครัฐสนับสนุนงบประมาณจัดทำโครงสร้างพื้นฐานเช่นถนนอุโมงค์สะพานให้เน้นในเรื่องความปลอดภัยมากขึ้นซึ่งพบว่ายังมีจุดอันตรายทางถนนอีกจำนวนมากที่ยังไม่ได้รับการปรับปรุงโดยเฉพาะเส้นทางภาคเหนือที่พบว่าผู้ขับขี่ขาจรไม่คุ้นเคยเส้นทางประสบอุบัติเหตุบ่อยครั้งค่ะซึ่งข้อสรุปจากสถานการณ์ด้านความปลอดภัยที่ได้จะนำเสนอต่อกระทรวงคมนาคมเพื่อจัดทำแผนลดความสูญเสียจากอุบัติเหตุทางถนนต่อไป